แบบนี้ หอยไม่เข้า หอยไม่กัดจริงหรือเปล่าครับ มาดูครับว่ามันจริงหรือเปล่านะครับ เห็นไหมครับ จริงเปล่าครับ ไม่เข้าสักตัวนะครับ หอย เห็นไหมครับ ด้วยเทคนิคง่ายๆนะครับ เห็นไหมครับ ไม่เข้านะครับ เดี๋ยวไปดูหลังที่สองกันนะครับ เข้ากุ้งล้วนๆนะ เทคนิคง่ายๆ ได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลีกเลี่ยงหอย หลังที่สองนะครับ ดูครับ จริงหรือโม้ นี่นะครับ นี่นะ กุ้งล้วนๆนะครับ ไม่มีหอยแน่นอนนะครับ สูตรนี้นะครับ กุ้งล้วนๆนะ นี่ เจอหอยอย่างนี้แหละครับ หอยเล็กๆน้อยๆไม่สามารถที่จะมากัดผ้าเราได้หรอกครับ นะ เทคนิคง่ายๆนะครับ ดูกันครับ หลังที่สามครับ ว่าจะหลีกเลี่ยงหอยได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า ถ้าจะไม่ถึงร้อยก็ประมาณ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ สูตรนี้ หืม นี่ครับ กุ้งล้วนๆ กุ้งล้วนๆนะครับ ไม่มีหอยนะ สรุปไม่โม้นะ สูตรนี้ ของแท้นะครับ หลีกเลี่ยงได้ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ไม่มีกัด หอยไม่เข้าแน่นอนนะครับ เทคนิคดีๆแบบนี้ยังมีอีกเยอะนะครับ กดติดตามผมไว้ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม